สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการสร้างแผนที่ด้วย Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงเทคนิคในการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาสร้างแผนที่อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ตัวนี้ CEO World Magazine นะครับเขาบอกว่าเนี่ยมีการจัดอันดับประเทศที่อย่างน้อยในชีวิตควรจะไปนะครับ ก็คือเห็นรูปตรงนี้ก็รู้เป็นรูปวัดพระแก้วนะครับแล้วเขาก็มีเนี่ยอันดับก็คือประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยด้วยคะแนน 72.15 แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะเอาข้อมูลจากหน้าเว็บนะครับแบบนี้เนี่ย มาสร้างเป็นแผนที่ให้มีหน้าตาแบบนี้นะฮะ เราจะทำยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมปิดตัวที่ผมสร้างไว้แล้วทิ้งไปก่อนแล้วก็เปิด Excel มานะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการใช้ตัวนี้นะครับตัว Data แล้วก็เอา Data จากตัวเว็บนะฮะเพราะอันนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ใช้ได้ผลดีงั้นผมก็เนี่ย data from web คลิกไปเลย แล้วตรงนี้เขาจะให้ใส่ตัว URL เนี่ยเราก็มาที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่เราต้องการดึงข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่ข้อมูลที่อยู่ในรูปตารางนะครับแบบเนี้ยมักจะเอามาง่ายนะฮะเราก็มาเลือกตรงนี้ URL กด Ctrl C แล้วเราก็มาที่ Excel ของเรา แล้วก็กด Ctrl V แปะเข้าไป แล้วกดโอเค ตัว Excel ตัวนี้นะครับ ตรง Power Query เนี่ยก็จะไปดึงข้อมูลหน้าเว็บ แล้วก็พูดง่ายๆ ไปหาตัวคำสั่ง HTML tag ที่เป็นเกี่ยวกับตาราง เราก็คลิกดูอย่างเช่น document อันนี้ไม่น่าจะใช่ แล้วมาคลิกอันนี้อันนี้นี่เราเห็นเป็นข้อมูลเหมือนกับ ในตารางอันนี้เลยที่เราต้องการอันดับที่ 1 ประเทศไทย 72.15 แบบนี้ นะพอเราได้อันนี้มานะครับ เราจะคลิกโหลดเลยหรือว่า transform ก็ได้นะครับพอดีนี้เป็นข้อมูลง่ายๆเนี่ยผมคลิกโหลดเลยก็ได้คลิกโหลดไป นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลนี้ออกมานะฮะลองเปรียบเทียบกับอันนี้ดูนะครับ เนี่ย เหมือนกันเลยนะฮะ พอเราได้แบบนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมขอใส่รายละเอียดของข้อมูลเข้าไปนะครับ เราสามารถเพิ่ม แถวได้นะครับ ก็ insert เข้าไปนะ แล้วก็อันนี้ถ้าเราจะทำให้ดีเราก็ copy ตัวลิงก์ตรงนี้ของเขาเนี่ยมา แล้วเราบอกว่าตรงนี้เป็น source ของ data นะใส่ให้รู้นะครับว่าเอามาจากที่ไหน แล้วก็ผมก็อาจจะมาที่ตรงนี้นะ copy หัวเขาไว้ด้วยว่าอันนี้พูดถึงเรื่องอะไร Ctrl C copy ไป แล้วก็มาแปะ ถ้าเราแปะแล้วมันได้แบบนี้นะครับ เรา Ctrl Z แล้วก็ เปลี่ยนใหม่เป็นแปะแบบไม่เอา format นะครับ แล้วก็มาคลิก Paste Special ตรงนี้ แล้วเราก็เลือก Unicode ให้เป็นเทคง่ายๆ แล้วเราอาจจะทำตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ส่วนตัว source ตรงนี้นะครับ เราก็ทำเป็น hyperlink ไปนะฮะ ตรงนี้เนี่ย copy ไว้ กด escape หนึ่งครั้งมาตรงนี้ แล้วเราก็กด Ctrl K ตรงที่ A2 เนี่ย แล้วเราก็แปะลิงก์เข้าไปนะครับ เนี่ย ตรงนี้ โอเค งั้นคราวนี้เราก็จะได้ตรงนี้เป็นลิงก์ที่เราสามารถคลิกแล้วก็ไปเปิดที่หน้าเว็บได้นะครับพอเราได้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ วิธีการสร้างแผนที่ง่าย ๆเลยนะครับ เรามาคลิกสักช่วงใดช่วงหนึ่งของตัว Data ที่ดึงมาในรูปของตารางเนี่ย แล้วก็ถูกแปลงเป็น Excel Table โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็มาที่ Insert แล้วก็ Map ให้ใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็เลือกอันนี้ Fielded Map ตัวนี้มีให้เลือกอันเดียวเลยก็คลิกไปเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็สร้างเป็นแผนที่มาละ แล้วเราก็ย่อขยายแผนที่ได้นะครับ ตรงนี้สีเข้มๆก็คือเนี่ยสกอร์ที่สูงๆก็เป็นสีเข้มนะครับ เป็นแบบนี้ ตรงนี้ถ้าเราไม่ชอบสีแนวส้มๆ เราก็มาคลิกตรงนี้เนี่ย chart design ตรงนี้เราก็บอกเป็นสีอื่นก็ได้ไหมครับ แนวเขียวๆอะไรเงี้ย แนวสีม่วงแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนได้นะฮะแล้วคราวนี้มาดูเทคนิคเพิ่มเติม อย่างเช่นอันนี้มันก็โชว์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาเลือกนะครับ ดู 10 ประเทศแรกก็พอเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็คือตรงนี้มีตรงให้เลือกสกอร์ตรงนี้แล้วก็บอก number filter จะเลือกมันเลือกได้ตั้งหลายแบบนะครับ ผมบอกเอา top 10 แบบนี้เนี่ยนะ top 10 ของ item กดโอเคเห็นไหมครับคราวนี้ก็จะเหลือโชว์แค่ 10 ประเทศ แต่เราสังเกตว่าตอนนี้นะครับ ตรงแผนที่เราก็เล็กตามไปด้วยเนี่ยแล้วถ้าเราเอาตรงนี้มา clear filter นะครับ แผนที่ใหญ่กลับเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราควรจะทำก็คือคลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วกด Ctrl เลข1นะฮะ เพื่อเอาตัว format ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย property เราบอกว่าเนี่ยอย่าให้ตัวกราฟนะครับ ปรับขนาดนะฮะ เพราะว่าพอข้อมูลบางอันมีการฟิลเตอร์ไปนะครับ แถวหายไปพูดง่ายๆบนหน้าจอเนี่ยกราฟเมื่อกี้ก็เลยเล็กตามไปด้วยงั้นถ้าเราทำแบบนี้แล้วผมมาตรงนี้ใหม่ number ตรงนี้ทำเหมือนเดิมนะครับ top 10 กดโอเค เห็นไหมครับ คราวนี้รูปกราฟเนี่ยเท่าเดิมละ ตัวพวกนี้เราทำลูกเล่นได้ตั้งเยอะนะครับ สมมุติผมเคลียร์ฟิลเตอร์ไปคราวนี้ก็กลับมาทุกประเทศ แล้วก็มาตรงนี้เอาค่าที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยก็ได้เดี๋ยวเครื่องก็คำนวณให้เองนะครับ เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยณตอนนี้ก็มีแบบนี้เป็นต้น นะครับ ก็อันนี้ก็คือเทคนิคเบื้องต้นนะครับของการเอาข้อมูลมาทำตัว แผนที่เนี่ยนอกจากนี้นะครับเราสามารถลบพวกที่เราไม่ต้องการได้นะฮะอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าตรง legend ตรงนี้ผมไม่เอานะครับ แต่ต้องการดูแค่สีสีนี้ก็ make sense และ chart title นี่สมมุติไม่เอานะครับก็คลิกแล้วก็กดปุ่ม delete ถ้าเราก็เห็นหัวตรงนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือตัว กราฟที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวไฟล์ตัวนี้ผมจะแชร์ไว้ให้ในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างด้วยนะครับก็ลองเอาไปศึกษาแล้วก็ประยุกต์ใช้กันดูนะครับสวัสดีครับ